ครับได้ยินไหมเอ่ยได้ยินไหม
สวัสดีครับ
มันจะพร้อมจูนหรือเปล่าไอ้เหี้ยรถอ่ะ
มีรถจี๊ปพี่มีรถจี๊ป
มีคนเอาไปพูดกันว่าเรามีแต่รถประมูลเว้ยก็มึงไม่มาประมูลสู้กับกูเองอ่ะไอ้เหี้ยเป็นหนี้เป็นสินตอนประมูลไหมล่ะ
รถประมูลรถเท่อยู่เหมือนกัน
มีคนเอาไปโพสต์ในแบบไอ้หัวใจพวกแบบว่าค่ายแดงอะไรประมาณเนี้ยไอ้เหี้ยแก๊งนี้มีทรัพยากรเยอะมีรถเยอะไอ้เหี้ยกูเป็นหนี้10
ครับ
ล้าน 20 ล้านกับรถประมูลอ่ะไอ้สัสมึงไม่มาดูตอนกูเป็นหนี้อ่ะ
ลุงสวัสดีครับ
ประมูลทุกคันผมจะบอกให้นะผมจะพูดเลยนะเว้ย มีคนบอกว่า JK ทรัพยากรเยอะกว่าแก๊งอื่นไหนจะรถประมูลไหนจะอาวุธผมจะบอกให้อาวุธของแก๊งผมมึงไปนับหัวได้เลยครับสวิตช์เบสมีกี่คน ไปนับ ได้เลยนะครับไปเทียบกับแก๊งอื่นแก๊งอื่นสวิตช์เบสเกือบทุกคนนะครับส่วนเรื่องรถประมูลนะครับเราประมูลมาปีกว่าทุกซีซั่นนะครับมีคันที่แรงที่สุดคือ34 34 R50 R50 แล้วก็
ลุงสวัสดีครับ
พอสนะครับแต่รถทุกคันนะครับโดน nerf หมด C8 โดน nerf หมด เอาง่ายตั้งแต่ประมูลรถมาผมมีรถในมือ รถประมูลอะทุกคันรวมมูลค่าเกือบพันล้านผมกล้าพูดเลยประมาณอ่ะ500 ล้านได้ในเกมหรือว่า100 ล้านอะเกินอะ200 ล้านอะ เกิน ถ้าผมเอาเงินตรงเนี้ยไม่มาประมูลอะ ผมขึ้นอาวุธให้แก๊งผมอะได้ทุกคนแน่นอน 100% นะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าผมประมูลรถประมูลมา รถประมูลอยู่กับกูซึ่งมันไม่แรง มันเคยแรง แต่ไปอยู่กับคนอื่นแม่งโคตรแรงแต่อยู่กูแม่งโคตรกาก ลองคิดเอาเองแล้วกันนะครับ ว่าพวกผมทรัพยากรกับคนอื่นไหม500 ล้านอ่ะถึงอยู่ จะเคลียร์ประเด็นให้ตรงนี้เลยนะครับ
R35 ต้องมาแล้ววะแววนะลุงงง
ลองไม่ใช่ JK เดมาสแตงของนครบาล แม่งเป็นมาสแตงนะครับเป็นรถคันเดียวที่ว่า ผมคิดว่าน่าจะดีกว่า34ด้วยซ้ำถ้าผมได้รถสภาพของนครบาลณตอนนั้นมาใช้ณตอนเนี้ย
ลุงสวัสดีครับ
ดีกว่า34ด้วยซ้ำแต่ผมงงว่าทำไม ตอนมาอยู่กู มันไม่ดีกว่า34 อันเนี้ยไม่ได้บอกใครนะบอกไอ้เฮียเอ็กนี่แหละไอ้เฮียเอ็กฟังกู ว่า มาแต่งคันนั้นน่ะ
รับเนื้อหรือเปล่าครับ
มันควรจะดีไหม
มีครับ
สวัสดีครับรับเนื้อหรือเปล่าครับ
ว่าไงครับ มีไปขายข้างบนแล้วฮะเดินเนี่ยไปถามคนข้างบนแล้วตะโกนไปตะโกน
อ๋อ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมจะบอกอีกประมาณ2 เดือนนะครับ อีกประมาณ2 เดือน
พี่เอ็กซ์สวัสดีครับพี่ชาย3 เดือนแย้แหวว
จะพูดตรงนี้เลย ว่าจะมีประมูลฮอเข้ามา ในประเทศนะครับ อีกประมาณสัก2 เดือน จะอัปเดตฮอประมูลเข้ามาในประเทศ ประมาณ2 ลำ ที่คิดไว้แต่พูดตรงนี้นะฮอไม่สามารถทำอะไรได้ นะครับไม่สามารถทำอะไรได้ก็คือเอาไว้2 คนในแก๊งโดนอุ้มอะไรประมาณเนี้ย ก็คือฮอห้ามรับส่ง ห้ามขับไปส่งคือเอาง่ายว่าใช้ได้แต่เคสอุ้ม เคสช่วยเพื่อน แค่นั้นได้แค่นั้น ไม่ฮะแต่ผมพูดเล่นนะครับ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นไม่มีจริงหรอกไอสัตว์แต่แค่คิดไว้ว่าอาจจะเอามาลง เพราะว่ามันจะได้มีอะไรแปลกใหม่อ่ะ ที่คิดไว้น่าจะมีฮอมาอย่างเงี้ยเพราะว่าเคสอุ้มใช่ไหมสำหรับแก๊งอ่ะแก๊งมันก็เป็นเหมือนหน่วยงานชนิดหนึ่งใช่ป่ะแต่ฮอไม่สามารถส่งได้ไม่สามารถอุ้มได้ไม่สามารถแบบขับฮอเพื่อไปเลเบลได้ไม่มีนะฮะ เมื่อเคสอุ้มเพื่อนโดนอุ้มเท่านั้นถึงจะใช้ฮอไปได้ อะไรประมาณเนี้ยอะไรประมาณเนี้ยที่คิดไว้น่าจะประมาณเนี้ย แค่แบบ spot บอกเพื่อนอะว่าไอ้เหี้ยเคสเหี้ยเนี้ยอยู่ตรงไหนอะไรประมาณเนี้ยแค่นั้นเองที่คิดไว้นะครับว่าอาจ
ส่งข้อความ
เรือ
จะมีใน
มาบอกผม
ดำน้ำละลุง
อนาคต
ได้ครับได้ครับ
แต่ว่ายังไม่ได้คุยนะ ยังไม่ได้คุยอะไรรายละเอียดกันเท่าไหร่กับแอดมินว่าดีไหม แต่เรือมาแน่นอนเรือกำลังทำอยู่ ใช่ครับห้ามทำ
น่ารักอุ
เอาง่ายว่าถ้าฮอมาใช่ไหมห้ามทำอะไรเลยยกเว้นแค่ spot ขึ้นไปเอาง่ายถ้าคุณจะขับใช่ไหมคุณไปได้แค่2 คนครับ2 คนเท่านั้นอะไรประมาณเนี้ยเพื่อแบบว่าบินดูบนด้านฟ้าอย่างเดียวอะห้ามแบบ คือถ้ามึงบินตรงเนี้ยมึงก็ได้แค่เติมน้ำมันได้แค่อะไรแต่ห้ามแบบไปส่งไอเนี้ยห้ามไปส่งห้ามไปส่งห้ามไปทำอะไรเลยอะได้แค่เคสอุ้ม ห้ามฟาร์มห้ามนู่นนี่นั่นเลยแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะโอเคหรือเปล่าไง แค่คิดไว้อาจจะมีฮอ ขอบคุณเบนด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีให้ทุกคนได้โหวตกันครับว่าสมควรที่จะเอามาลงในประเทศไหมอะไรประมาณเนี้ยอาจจะมีในฮอพรมแดงด้วยอะไรประมาณเนี้ย แต่ละแก๊งแต่ว่ามันจะเป็นฮอแก๊งอะเนาะมันไว้เล่นแบบในแก๊งอะ เดี๋ยวผมต้องไปโหวตสำหรับแก๊งอะว่าเขาอยากเล่นกันไหม เอาฮอมาลงอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวต้องไปเปิดโหวตอยู่ดีครับ มันเป็นความคิดจากผมแหละต้องไปเปิดโหวต ว่าเขาอยากเล่นกันไหม
Hey, wake up.
เนื้อยัดรถ
จีจี
ขอบคุณแจ็คด้วยนะครับ
ลุงใจเย็นลุง
รถกูอะล้างบ้างนะไอ้เหี้ยนี่ เอาไปเคลือบแก้วบ้างไอ้สัตว์
ครับผมครับ ได้ครับ ลุง spacebar มันขึ้นไวไปไหมอ่ะ
ร้องเหรอ
ไวจัดเลยอ่ะ
Hey, wake up.
สมมุติจะแต่งกลับแตะกลับมาอย่างเงี้ยผมกลัวมันจะเออเลย
ตอนนี้ก็เจอ
เพราะมึงไม่ฝึกเลยไงตอนอยู่เทรนนิ่งอ่ะ
นั้นของน่ารัก
จริงพี่จริงจริง
เฮ้ยเงินน่ะเงินน่ะฮัลโหลเงินไม่เพียงพอนะมึง หากู้ได้ปะวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครอุบอิบอ่ะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยไปหากู้ได้ปะวะไอ้สัตว์ น่าจะมีคนปล่อยเงินกู้นะตอนเนี้ย สมมีใครปล่อยเงินกู้ปะ
ตอนนี้อ่ะพี่ หมออะหมออะ
Hey, wake up.
อยากหาเงินกู้อ่ะสมเอ้ยกล่องจูนเสาร์อาทิตย์อ่ะกล่องจูนอ่ะ
ใครมีโทรศัพท์สองกู้สองเครื่องบ้าง 1181เออกล่องจูนไง
R50 มากูขอนะรถ ได้ R35 มากูขอนะ
อ๋อครับผม
ขอมีประมูลขอมีรถประมูลสัก2 คันไว้เล่นบนเขา มีคันไหนบ้างวะที่กูเคยใช้แล้วกูถูกใจที่สุดอ่ะ35
เขาเปิด
35 R8
ไม่เปิดเราเดี๋ยวก็ปิด
ไปยังเขาจะรีนี่หว่า
ส่วนมากน่าจะ35พี่
R8 R8 แต่ก่อนนี้มันคู่กับ35ใช่ปะ ที่กูใช้
ใช่
ใช่พี่ตัวตึงเลย R8 35
ใช่ อาแปดทางตรงอ่ะสิ่งทางตรง
เชี่ยเงินมันไม่เพียงพอเด35มาน่าจะประมาณสัก40 ล้านอะที่กูคิดไว้นะมันต้องมีมากกว่านั้นอะ
หรือว่าเขาน่าจะซื้อ รถพรมแดงกับประมูลบ้านหมดแล้วป่ะลุง
ไม่เราโดน
ไม่น่าเยอะไม่น่าเยอะขนาดนั้น
เนี่ย
มอง
มี
คันละ7 ล้านแม่งมี2 คนที่ได้ไป
ต่อเลขอะไร
แป๊บนึง907 907โอ้ยพิงไอ้เหี้ยจริงดิ ไอ้สมฝากไปเอ้าเท่าไหร่อ่ะ
1.5 ล้าน
โอ้โห
แค่นั้นแหละ
ที่เหลือขายไม่ออกใช่
สัตว์
ที่เราเหรอ
เป็นปลาค้างไม่ได้ รับรวม
ได้แค่นั้นแหละ
ค้างได้อยู่อย่างเดียวเลยที่ได้อยู่
ก็ลำอยู่ดี
ยังดูดได้แล้วก็ลำยากกว่าเดิม
15,000
ไม่ได้แล้วเติร์ก
เชี่ยน้อยจัดรอบเนี้ย
ไม่มาโคมันตั้งแค่คลิกขวานะกับตัวอา
หมายถึงว่า
มาโคมันคลิกขวาอาคลิกขวาอาพี่
ใช่ถ้ามาโคอ่ะที่มันใช้กันอยู่ทุกวันเนี้ย
ไม่
มันแค่
เชื่อกูไปถามมาหมดแล้ว